สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้องเมื่อวานนี้อ่ากลับบ้านพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยอ่าเมื่อวานนี้มากับอั่งอั่งเปาอั่งเปาไปส่งไปรถตู้กับอั่งเปาอั่งเปาไปส่งบ้านไปฮอดบ้านแล้วก็อ่าเข้าเฝ้าพระอินทร์เลยพี่น้องนอนหลับบัดนี้บัดค่ำมาก็ให้ลุงกับแม่มาส่งนะครับมาฮอดมาฮอดงานสองทุ่มพี่น้องสองทุ่มเกือบสิครึ่งนะครับมื้อนี้ก็อ่าเลิกการเลิกงานเรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางกันไปต่ออ่าเดินทางไปพู้นล่ะพี่น้องอำเภอปักธงชัยจังหวัดอ่าโคราชนะครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้ก็เต้ยลาเต้ยใจเรียบร้อยแล้วก็สิไปหาอ่าซวยข้าวซวยน้ำนะครับหาแนวอยู่แนวกินซะก่อนได้มากราบไหว้ขอพรมื้อนี้ก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภเด้อนะครับมื้อนี้วันที่ทุกๆคนรอคอยวันที่ทุกคนอยากมีโชคมีดวงนะครับก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าไก่คิดว่าสิมีศูนย์เด้พี่น้องพี่น้องมักหยังคอมเมนต์คอมเมนต์อ่าใต้คลิปนี้ได้เด้อครับเด้อนะครับงวดนี้สิมีหยังไก่ว่าเลขบ่สูงงวดนี้เลขบ่สูงแท้ๆแต่ว่ามักศูนย์จักสิศูนย์หยังล่ะพี่น้องเอ้ยดีบ่ดีสิศูนย์ศูนย์นี่สิได้บุไก่ว่าศูนย์จักสิศูนย์หยังแต่ว่าปกติแล้วตามตำรา <laughs> ตามตำราอาจารย์ไก่พี่น้องก็คือก็สิเป็นอั่นอ่าวันหนึ่งเด้พี่น้องวันอาทิตย์เนาะไก่ไล่ตามวันเด้หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์ซี้แหมวันหนึ่งสิเป็นหนึ่งหยังคือสิแม่นหนึ่งศูนย์บ่พี่น้องรึจั่งใดหรือสิหนึ่งเก้าแต่ว่าไก่เสี่ยงเซียมซีได้หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าเดะตอนนี้กำลังสิไปหาซวยข้าวซวยน้ำพี่น้องหาอ่าอั่นร้านค้าร้านขายไปกับยายแมว
นั่นนั่นเลี้ยวไปนะ
นี่พายกองข้าวนำก้นแล้วจักว่าร้านอยู่ไสจักว่ามีขายบ่มีขายฤกษ์แจ้งจ่างป่างสว่างคาตาพี่น้องนะครับนี่ล่ะกำลังอ่าย่างหาแนวอยู่แนวกินหาแนวช่วยโอ้บ้านหลังนี้คืองามแท้พี่น้องบ้านหลังนี้งามงามขออนุญาตถ่ายเด้อครับนี่งามอยากได้แท้ย่างหาแนวอยู่แนวกินหาแนวอยู่แนวกิน ม่วนหลายพี่น้อง มื้อเช้านี้ไก่ไปรับเงินนำเจ้าภาพ มื้อเช้านี้ไปรับเงินนำเจ้าภาพ เจ้า อ่า ทางคณะกรรมการว่า โอ๊ย เป็นประวัติศาสตร์เลยว่าซั้น เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นจ้างหมอลำมา ตั้งแต่เฮ็ดหมอลำมานี่ อ่า เพิ่นว่าคนบ่หลายปานนี้ว่าซั้นครับ มื้อ ปีเนี่ยบ่มีฮอดรถสิจอด เพิ่นว่านะครับ ดีใจอยู่เดะคันเจ้าภาพว่าจั่งซี้ เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วพ่อกานต์ชัย กานต์ชัยวิไลศิลป์ ไปแล้ว เห็นแต่ทะเบียนพู้น สองเจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์เก้าก็งามอีกละ มีหยังขายพี่น้อง ต้องย่างมาชม เพิ่นมีตลาดนัดมินิ มีตลาดนัดมินิพอดี ตลาดนัด ตลาดนัดมินิ
สิบบาทสิบบาทจ้า ข้าวเหนียวปิ้งห้าบาทข้าวต้มผัดห้าบาทจ้า ไก่ทอดจ้า
ได้ยินบ่เพิ่นถาม ปีกไก่ทอดบ่ ปีกไก่ทอดบ่เลาว่า ทอดบ่ทอดสิรู้นำเจ้าบ่ เจ้าเป็นผู้ขายว่าติ
ทอดบ่ ไก่ทอด
ตลาดเช้าเป็นตลาดเช้ายามมื้อเช้าซุมื้อบ่แม่แม่นบ่
จ้า
อ๋อ ตลาดเช้าแบบมินิพี่น้อง นี่คุณแม่เลาก็ขาย อ่า ปีกไก่ น่องไก่ขายจั่งใดครับ
อันนี้ชิ้นละสิบบาท อันนี้สามชิ้นยี่สิบห้าบาท อันนี้ไม้ละห้าบาท
อืม
ไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวก็มีให้แลกดีไหมนะ
โอ้ย เกิดเป็นเหตุของแม่เฮีย
ข้าวเหนียวก็มีนะคะ
อ้าแม่ กับปีกจักปีก
ข้าวเหนียวบ่ลูกหล่ะ
บ่ครับ หาแนวซวย โอ้ย ยายแม่ข้อยลืมอั่นจกเงินออกจากถุงอยู่อั่น อยู่เทิงรถพู้นล่ะ เจ้าได้ถือมานำบ่ บ่ข้อยลืมอยู่ในอยู่ถุงที่ข้อยใส่มื้อวานนี่แหม
ผักกะหล่ำ
เออ เลิศ กับจ้ำแจ่วปลาแดกเนาะ ขอบคุณครับ นี่กับข้าวบ้านบ้านพี่น้อง แจ่วปลาแดก โอ้ย เลิศเลิศเลิศ เอาพ่อลุงได้หยัง ป๊าด
สี่สิบบาทได้ถุงไทยซี
ป๊าด ให้กินนำแหน่พ่อลุงคือจั่งใดไปกินกับลูกสาว
ก็ไปกินที่น่ะมันมีลูกสาวดอก
เออ เออ เลิศเลิศ
โตคนเดียว
ป๊าด ตัวผู้เดียวตินี่
ตัวผู้เดียว
สมพอตัวใหญ่กะด้อกะเด้นั่นบ่
ของมีคนมาเบิ่ง
อหย่างก็แดกจ้า
เห็นบ่เป็นจั่งใดบัดนี้ อิหยังเนี่ยแกงอิหยัง
แล้วขายกับเขาคือคือ
ปลาแกงหน่อไม้เฮาสิไป เฮาสิไปอั่น
ลูกเราเลี้ยงน้องใหม่เป็นว่าใจข่อยแล้วก็
ได้ถ้วยมาแต่ไสยาย
แล้วลากกันย้อนน้ำไม่อะไร
ตายยอด เออ
นั่นจั่งซั้นแหล้ว
กินน้องใหม่ยอดอีของอีหอมนี่แหละหมู่บ้านนี่ มันเป็นอาหารแบบพื้นบ้านแบบ
กินบ่
ซื้อแล้วนี่
เอาให้กินนำกันกันนะให้กินนำแหน่เด้อ
เออ เออ
เด็กแกงน้ำไม่เอาอยู่โอ้ย
ไม่ก่อนได้ปน
เอาอยู่บ่
ปนได้แล้วปนถุงหนึ่งแต่กินบ่เบิด
เอาแกงหน่อไม้บ่ กินบ่
โอ้ย
ยังว่าเขา
เด้
เขาล่างานเจ้าน่ะ
เออ
พูดถึงว่าสีตาย
ถ้าเราสิได้ขายติคันเนาะคันตายญ้อนแกงหน่อไม้ก็ได้
ขายซื้อถูกอยู่แน่ๆ
บาทได้บาทสิบบาท
เว้านัวหัวม่วนกันไปล่ะพี่น้องกับข้าวโอ้ยเลือดหลายให้พ้อแบบนี้ซุงานแหน่เด้อ อืม นี่กับข้าวบ้านๆนี่มันแซ่บ
เจ้าอยู่บ่ขนมหวาน
ของหวานมีหยังแหน่เอาบัวลอยบัวลอย เอาบัวลอยถุงปุ๋ยหนึ่งถุงปุ๋ยละเท่าใด
ลุงปุยแล้วสิ
โอเค
เออขายถูกถูกแหม
มีไง ใครถึงถือเก่า
เออขายถูกกว่าสองผัวเมียมาขาย
เอา
เอี่ยง
แล้วขายถือกันรับแล้วไปขายต่อซะติล่ะ เอาบ่
โอ้จะติหอดพวกนี้มันจะพอบูด
เอาเอาเราก็ไปขายปักธงชัยก็ได้ตั่ว
มันเอาสม
ได้หยังแหน่แล้ว
เออสมผักกับปน
เราก็กินแต่พี่แล้วก็แล้วไปเลยเป็นยาย
คุณใส่
นี่นี่เรา
ว่าอยากอาย
นี่ แค่นี้ก็ได้นี่ กินแล้วก็แล้ว
เออมากินนี่ก็ได้
เออนั่งกินแล้วก็แล้ว หาเรียกก่อนพี่น้องมีหลายหลายอย่าง แต่ว่าบ่มีแนวใส่กินนี่ติพี่น้องเอ้ย
การว่าบ่ได้เอาป่วยมาให้น้ำเนาะ ฝากง่ายเนี่ยแต่
จักหน่อยอีกสองร้อยชีวิตก็มาหุ้มเจ้าดอกเจ้าก็หมด
อุ้ยป้าบอกมา ยังมาทันได้นอนด้วยกันได้ดิ
แม่นบ่
เมียน ออกมาต้องขายของ
ไปอย่าไปหลายนะมัน
เมียน
เป็นจักบาท
อันนี้ยี่สิบ
ครับยี่สิบบาท
ไปเยอะยัง
หลายอันหลายอย่างเออคันมันแซ่บกินหลายคน เอาค่อยไปซื้อของหวาน ยาย บ่อั่นขนมอันนั้นแหม
เกี๊ยวหลอด
ผักเองจ้า
ขนมสิบบาทค่ะ มีวุ้นกะทิกับฟักเขียว
อันละจักบาทก่อแม่
สิบบาทกล่องละสิบลูก
มันคือเฮ็ดดีแท้
<laughs>
คือสวยแท้
สวย สิบบาท
อันนี้มันรสชาติเดียวกันบ่ครับนี่คนละสี
ใช่ใช่แค่คนละสีรสรสเดียวกันเลย
โอ้รสเดียวกันเบิดเอาเอาเอานี่ครับ
จ้ะ กุหลาบเนาะ
กุหลาบ
วุ้นกะทิ
กุหลาบวันวาเลนไทน์
ขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ
ครับโอ๊ยคุณแม่ขอโทษครับ
ค่ะค่ะ
ไปเรา
วุ้นกะทิค่ะแม่
พู้น ไปหาปูสากินพู้นได้แนวอยู่แนวกินแล้วอยู่ได้แล้วพี่น้อง
คุณ
ซ่วยข้าวซ่วยน้ำแล้วก็จะเดินทางกันไปต่อ
เอาสองอัน
พ่อลุงซื้อหยังพ่อลุง
ถุงหนึ่ง บ้าขนมบ้าบิ่นกับ้
โอ
ข้าวต้ม
อยากให้มีแบบนี้ทุกมื้อพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อบ่ได้หายางหายากนะครับเอาซั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะพากันซ่วยข้าวซ่วยน้ำอ่าพามากับยายแมวกับจีรุ่งนะครับพี่น้องซ่วยข้าวซ่วยน้ำแล้วก็สิขึ้นรถเข้าเฝ้าพระอินทร์เดินทางต่อนะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ